สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของปัญหาการเชื่อมต่อ Printer สำหรับคนที่เชื่อมต่อ Printer หรือลงไดรเวอร์ Printer และขึ้นข้อความ Error เหมือนภาพนี้นะครับ ก็คือจะมีข้อความเขียนว่า Incompatible USB printer detect ใครที่ขึ้นข้อความนี้แสดงว่า Windows ของคุณมีการเปิดฟีเจอร์ Windows Protect Print อยู่ ซึ่งฟีเจอร์ Windows Protect Print มันคือมาตรฐานการป้องกันการเชื่อมต่อ Printer ใหม่ของ Windows เริ่มใช้ใน Windows 11 ถ้าใครเจอข้อความนี้แสดงว่าคุณเปิดใช้งานโหมดนี้อยู่ มันจะทำการบล็อกเครื่อง Printer รุ่นเก่าๆ ที่ไม่รองรับมาตรฐานรุ่นใหม่ๆ เมื่อเชื่อมต่อ USB นะฮะ ซึ่งเครื่อง Printer รุ่นเก่าๆ มันจะไม่รองรับอยู่แล้ว ถ้าใครไปเผลอเปิดฟีเจอร์เนี้ย เมื่อเสียบ Printer เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นข้อความนี้แล้วก็มันจะบล็อกการติดตั้งนะฮะ วิธีแก้ไขง่ายๆครับ ก็มันเปิดอยู่ก็แค่ไปปิดมัน ถ้าใครอยากจะเชื่อมต่อ Printer รุ่นเก่าๆ ให้ไปปิดตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปที่คลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือก Setting จากนั้นนะครับให้เลือก Bluetooth and Device ให้เลือกเมนู Printer and Scan ถ้ามันเปิดอยู่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีปุ่มให้เรา Turn off ก็คือปิดนะฮะ ให้คุณกด Turn off ตรงนี้ครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคุณขึ้นข้อความนั้นอ่ะ มันจะเปิดอยู่นะฮะ หลังจากกด Turn off ให้คุณกด Yes ถ้าขึ้นเป็น Setup เนี่ย แสดงว่ามันปิดใช้งานอยู่ ง่ายๆแค่นี้ครับ รูปแบบก็คือถ้าคุณเปิดเนี่ย ไอ้ตรง Windows Protect Printer Mode เปิดอยู่ก็ให้ไปปิดมัน เนี่ย หน้าตาแบบนี้คือจะปิดแล้ว แค่นี้เองครับ แล้วก็ทำการถอด USB ออกนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปใหม่ แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ครับ เพราะว่าถ้าขึ้นข้อความเนี้ยมันก็จะติดนี่แหละ โหมดนี้แหละ คุณไปเปิดโหมดนี้ไว้อยู่นะฮะ มันก็จะบล็อก Printer รุ่นเก่าๆ ไม่ให้สามารถติดตั้งได้ ส่วนฟีเจอร์เนี้ยมันคืออะไรแบบละเอียดนะครับ จริงๆ มันก็อย่างที่บอกครับ ก็คือฟีเจอร์ที่เป็นมาตรฐานการป้องกันการเชื่อมต่อ Printer รุ่นเก่าๆ มันจะไม่อนุญาตให้ไปติดตั้งไดรเวอร์แบบมั่วซั่วอะไรประมาณแบบเนี้ย แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ถ้าใครอยากจะอ่านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บทความไว้ให้นะฮะ ก็ใครอยากจะรู้แบบละเอียดละเอียดก็ไปลองอ่านกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งบทความไว้ที่ด้านล่างใน description นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับ พอดีมีคนถามเข้ามาผมก็เลยทำเป็นคลิปเพื่อให้ไปแก้ไขปัญหากันครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมให้คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาคุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ